สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนถึงวันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้ค่ะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ถือเป็นสัปดาห์ที่การงานของคุณค่อนข้างจะเยอะทีเดียวค่ะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะ โคจรเป็นเกษตราธิบดี อยู่ในภพกรรมะเรือนการงาน แต่ก็ไปอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจ้าเรือนมรณะและดาวมฤตยูค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนสุภาและเจ้าเรือนอริก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพสุภะก็เป็นสัปดาห์ที่คุณจะต้องลุยงานค่ะ ต้องทุ่มเทให้กับในเรื่องของการงานอย่างมากนะคะ แต่ว่างานที่เกี่ยวกับต่างประเทศเกี่ยวกับออนไลน์ต่างๆ จะส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างมากนะคะ และสัปดาห์นี้ก็ต้องระวังความผิดพลาดในเรื่องของการงานด้วยค่ะ จะทำอะไรก็ต้องมีความรอบคอบนะคะ แล้วก็ให้ระวังจะมีปัญหากับเจ้านายค่ะ พยายามอย่าไปสร้างความขัดแย้งกับท่านนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจริญกระดุมพระเรือนการเงินของคุณโคจรได้มาตรฐานเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนวินาศค่ะ ซึ่งดาวอาทิตย์นั้นก็ไปโคจรอยู่ร่วมกับดาวพุธเจ้าเรือนวินาศและเจริญสัจฉาค่ะ ซึ่งดาวพุธก็เป็นเกษตราธิบดีนะคะ ส่วนดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนอริโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพลาภะอยู่ในตำแหน่งโยกหลังลัคนาค่ะ ก็เป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีเงินพิเศษรายได้พิเศษเงินได้มาแบบลับๆนะคะ หรือว่ามีโชคลาภแบบฟลุกๆค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณก็ลองเสี่ยงโชคดูบ้างเล็กๆน้อยๆก็พอค่ะ การติดต่อในเรื่องผลประโยชน์การเงินต่างๆนะคะ จะมีความสำเร็จดีค่ะ แต่สัปดาห์นี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้เงินด้วยนะคะ คุณจะต้องมีการวางแผนในเรื่องของการใช้เงินให้ดีๆค่ะ เพราะว่าคุณเองนะคะ ก็ยังมีภาระรายจ่ายต่างๆ เข้ามาค่อนข้างมากในสัปดาห์นี้ค่ะสำหรับในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนปัตตนินั้นโคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีค่ะ เล็งไปยังลัคนาราศีกรกฎนะคะ ซึ่งดาวปัตตนิเล็งลัคนานั้นเป็นพิณฑุบาตค่ะ และสำหรับคนที่ยังโสดในสัปดาห์นี้นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจจากคนที่คุณคุยคุยกันอยู่ค่ะ ที่มาจากความระแวงความไม่ไว้วางใจกันนะคะ และสำหรับคนที่มีคนรักมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้คู่ครองคนรักจะสร้างความหงุดหงิดใจให้กับคุณค่ะ ซึ่งตัวคุณเองนะคะ ก็ต้องพยายามใจเย็นแล้วก็พูดคุยกันด้วยเหตุผลค่ะ ไม่เช่นนั้นแล้วนะคะ อาจจะกระทบกับความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ได้ค่ะ หรือให้พยายามอยู่กันแบบไปๆมาๆจะดีกว่านะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ